โอเค ยูฮูสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับแม่ใบไผ่อีกแล้วนะจ๊ะ เอา โอเคนะคะ วันนี้นะคะแม่ใบไผ่นะคะ ก็จะมาพูดกับหัวข้อนะคะ ถ้าวันนี้คุณมีเพจอยู่แล้วนะ รู้ไหมคะ คุณสามารถได้รับเงินอีกต่อจาก Facebook นะคะ เดี๋ยวไผ่จะมาเล่าให้ฟังว่ายังไงนะคะอ่าขออนุญาตแชร์ก่อนนะคะ บอกก่อนเลยนะคะว่าถ้าเรามีเฟซอยู่แล้วมีเพจอยู่แล้วเนาะแต่เราไม่รู้ว่าเราสามารถเปิดฟังก์ชันในการรับเงินจาก Facebook ได้นะคะ วันนี้เดี๋ยวแม่ไผ่จะบอกการต่อยอดนะคะอ่าแม่ไผ่ขออนุญาตแชร์ตัวเองแป๊บหนึ่งนะคะ หาเพจก่อน หัวข้อนี้หัวข้อดีหัวข้อเด็ดนะคะอ่า ยูสวัสดี เดี๋ยวแม่ไผ่ฟังเสียงตัวเองแป๊บนึงนะว่าได้ยินเสียงชัดไหมคะแชร์ตัวเองแป๊บนึงนะคะ หาเพจก่อน เดี๋ยวแม่ไผ่ฟังเสียงตัวเองแป๊บนึงนะว่าได้ยินเสียงชัดไหมคะแชร์ตัวเองแป๊บ โอเค เพลงดังเนาะ โอเคจ้ะแม่ใบไผ่จะมาพูดอย่างนี้นะคะสำหรับคนไหนนะคะที่มีเพจอยู่แล้วนะคะแล้วอยากจะได้รับรายได้อีกหนึ่งช่องทางจาก Facebook นะคะต้องบอกก่อนเลยว่าเราสามารถทำได้ค่ะเพราะตอนนี้ Facebook นะคะเปิดฟังก์ชัน Facebook ADSbreak ให้กับเราโดยที่การเราสามารถรับรายได้โดยตรงจาก Facebook เนาะวันนี้ใบไผ่นะคะอยากจะ ถ้าทุกคนเห็นแบบว่าเป็นโอกาสนะเหมือนว่าเป็นการรับรายได้เหมือนว่าบางครั้งอ่ะเรามีเพจอยู่แล้วเราไลฟ์สดเราสร้างตัวตนในนั้นนะคะแต่คุณรู้ไหมคะถ้าวันนี้คุณสามารถทำให้เพจคุณนะคะเดินหน้าโดยการผ่านคุณสมบัติของ Facebook นะคะก็โดยการที่เอาจริงๆนะคะ ที่เราจะได้รับรายได้จาก Facebook และได้ค่าโฆษณามาลงไอ้พวกนี้นะคะก็คือเราจะต้องมีคุณสมบัติก็คือว่าหนึ่งนะคะเราจะต้องมีผู้ติดตามนะคะมีผู้ติดตามนะคะ หนึ่งหมื่น คนผู้ติดตามนะคะไม่ใช่คนไปกดถูกใจนะคะต้องเป็นผู้ติดตามนะคะ หนึ่งหมื่น คนถ้าสังเกตก็คือเขาจะมีถูกใจกับผู้ติดตามถูกต้องไหมคะเราต้องมี ผู้ติดตามให้ได้ หนึ่งหมื่น คนส่วนข้อที่สองนะคะคือเราจะต้องมีคลิปสามนาทีอะค่ะที่ต้องมีคนดูขั้นต่ำหนึ่งนาทีนะคะรวมกัน สามหมื่น นาที สามหมื่น นาทีภายในหกสิบวันอันนี้นะคะคือถ้าวันนี้เรามีคนดู หนึ่งหมื่น คนยังไงเราเอ้ยมีคนติดตาม หนึ่งหมื่น คนนะคะยังไงเราก็สามารถ คลิปเราก็สามารถ ผ่านได้เนาะเออก็ว่าไผ่กำลังจะบอกงี้ว่า สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ อ่าสวัสดีค่ะพี่ป๊อกสวัสดีจ้าก็ไผ่กำลังจะบอกอย่างนี้นะคะว่าเรามีเพจอยู่แล้วนะคะทำยังไงก็ได้ให้เพจเราอ่ะคุณก็ยังได้รับรายได้จาก Facebook นะคะคุณได้รับรายได้โดยตรงจาก Facebook นะคะเพราะว่า Facebook เปิดฟังก์ชัน Facebook ADSbreak ให้กับเราโดยการที่เราจะได้รับค่าโฆษณาได้รับแบบหลายอย่างเลยนะคะมีสปอนเซอร์มาหาเราเยอะมากแต่เราต้องผ่านคุณสมบัติของ Facebook ก่อนนะคะถ้าเราไม่ผ่านนะไผ่บอกเลยว่าเราจะไม่ได้รับรายได้จาก Facebook เนาะเมื่อสักครู่ไผ่พูดไปแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะ คอร์สนี้นะคะ พี่ไผ่ไม่ได้เป็นคนสอนเองนะคะ ไผ่ก็จะมีโค้ชของไผ่สอนนะคะ เดี๋ยวลองมาลองมาฟังดูว่าเราสามารถ จะได้เขาเรียกว่าเราจะรู้ข้อมูลมากขึ้นนะคะ จาก โค้ชของใบไผ่เด้อ
ตอนนี้พวกเรารู้ไหมครับว่าการที่เราจะมีรายได้นะครับบน Facebook ง่ายนิดเดียวนะครับ ตอนนี้นะครับ Facebook ได้เปิดฟังก์ชันใหม่ก็คือเป็น Facebook Ad Break นะครับ เราสามารถที่จะมีรายได้จากการทำคลิปนั่นก็คือว่าถ้าคลิปใดของเรานะครับที่มีความยาวมากกว่า สาม นาทีนะครับ Facebook นะครับจะเอาโฆษณามาลงในคลิปให้เรา ซึ่งเราก็จะมีรายได้จากตรงนั้นนะครับ เป็นรูปแบบคล้ายๆเหมือนกันกับใน YouTube เลย แต่ว่าเงื่อนไขของ Facebook นะครับจะค่อนข้างง่ายกว่าใน YouTube ถ้าใครสักคนหนึ่งนะครับจะดูคลิปใน YouTube ของเรานะครับ เขาจะต้อง search หาก่อนถึงจะสามารถดูได้ แล้วถ้าเกิดเราติดแท็กหรือว่าติดคำค้นเนี่ยไม่เป็นนะครับ เขาก็จะไม่สามารถเห็นคลิปของเราได้ เพราะฉะนั้นยอดวิวใน YouTube อะครับมันก็เลยเกิดขึ้นช้า ไม่เหมือนกับใน Facebook นะครับ Facebook เนี่ยจะมีการนำส่ง เราสังเกตนะครับว่าเวลาคลิปที่เราดูใน Facebook เนี่ยส่วนมากเราไม่ได้ค้นหาถูกไหมครับ แต่ว่า Facebook อะครับจะมีการนำส่งฟีดข่าวมาให้เราได้ดูเอง เพราะฉะนั้นนะครับยอดวิวใน Facebook นะครับมันก็เลยเป็นยอดวิวที่ขึ้นเร็วกว่าใน YouTube นะครับ เพราะฉะนั้นรายได้ของเราก็เลยจะค่อนข้างเร็วกว่าใน YouTube นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับใครนะครับที่สนใจสำหรับคลาสเรียนนี้นะครับพี่บอสสอนนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ใครที่ไม่มีประสบการณ์ไม่เคยทำออนไลน์ตัดต่อวิดีโอไม่เป็นไม่รู้จะเอาวิดีโอจากที่ไหนมาทำนะครับ พี่บอสมีแหล่งดาวน์โหลดคลิปนะครับ มีแหล่งดาวน์โหลดวิดีโอนะครับ เป็นหมื่นๆคลิปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นพวกเราจะสามารถประหยัดเวลาตรงที่เราไม่ต้องถ่ายทำคลิปเองนะครับ จะมีแหล่งดาวน์โหลดแนะนำให้เราสามารถเอาคลิปนั้นนะครับ มาตัดต่อแล้วก็ใส่โลโก้ช่องของเราได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ใครที่สนใจอยากจะมีรายได้จากการทำคลิปบน Facebook ปกตินะครับคอร์สนี้นะครับอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ แต่ว่าช่วงโควิดนะครับพี่บอสลดพิเศษให้เลยนะครับ ใครที่สนใจพิมพ์คำว่า เก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ มาใต้คอมเมนต์นี้เลย เดี๋ยวจะมีแอดมินนะครับทักไปให้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ แล้วเจอกันในคลาสเรียนนะครับ สวัสดีครับ
โอเคค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกันสักครู่นะคะ พี่บอสท่านได้บอกไปแล้วนะคะ ว่าโค้ชของเราได้บอกไปแล้วนะคะ ว่าเรานะคะจะมีแหล่งในการหาคลิปให้กับเราด้วยนะคะ คนไหนที่มีเหมือนทำคลิปอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถเอาข้อมูลจากแหล่งพวกนี้ค่ะ ไปต่อยอดกับเพจของเราได้นะคะไผ่บอกก่อนเลยว่าอันนี้นะคะไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ง่ายและความเป็นไปได้ก็คือมีมากนะคะ วันนี้ก็อยู่ที่เรานะคะ ความมีวินัยของเราเนาะอ่าประมาณนี้นะคะใบไผ่บอกก่อนเลยนะคะ ว่าเราสามารถหารายได้ง่าย ๆ จากบน แพลตฟอร์มออนไลน์นี่แหละ โดยการที่เราอ่ะผ่านคุณสมบัติของ Facebook แค่นั้นเอง เพียงแค่วันนี้เรารู้นะคะ เราก็สามารถทำได้เนาะ แต่เราจะรู้ยังไงเราก็ต้องมีโค้ชในการสอน แล้วก็บันไดแต่ละขั้นเพื่อบอกทางเราไปสู่ความสำเร็จของเรานะจ๊ะ วันนี้ใบไผ่ก็ไปก่อนนะคะ ฝากไว้นะคะ คนไหนที่มีเฟซอยู่แล้ว Facebook อยู่แล้วนะคะ ไปสามารถมีเพจ มีแฟนเพจเขาเรียกว่ามีเพจ มีร้านค้าอยู่แล้วนะคะ คุณสามารถนำข้อมูลเนี้ยไปต่อยอดกับคุณได้ แล้วคุณจะรู้สึกเลยว่า เฮ้ย เราได้รับรายได้สองเด้ง นอกจากเราจะขายของจากเฟซ จากเพจเราได้แล้วใช่ไหมคะ และคุณยังได้รับรายได้จาก Facebook ได้อีกนะคะ เพราะบางคนแบบว่าเพจคุณถึงแต่คุณไม่เข้าใจว่าต้องทำยังไงในการรับรายได้ เปิดฟังก์ชันยังไงนะคะ ในคอร์สนี้ก็จะสอนเราหมดเลยเด้อจ้า วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ